กินเบาจริงครับ เรียบร้อยครับ สุดครับ เรียบร้อยครับ อ่างกว้างอ่างใหญ่เลยครับ โอเคครับ กราบสวัสดีครับนะ วันนี้ผมจะพามาซ้ำหมายปลาหมอนะครับ หมายปลาหมอนะครับ หมายนี้ปลาหมอตะกรับเยอะนะครับ ดี อยากได้ปลาหมอครับ เอาไปย่างเกลือกินครับ เลยต้องพามาซ้ำหน่อยครับวันนี้คลิปวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูหมายนะครับ เนี่ยครับนะ หมายจะเป็นลักษณะนี้ครับ เป็นอ่างครับ <coughs> อ่างเก็บน้ำครับของหมู่บ้านนะครับ แถวตัวอำเภอพนมเนี่ยครับ หลังจากที่มาวันนั้นครับ เราอยากจะมาซ้ำต่อครับชอบปลาหมอครับ มีถนนทางเข้าอย่างนี้นะครับ ผมเพิ่งมาถึงครับได้ไม่นานเองครับตอนนี้เกือบบ่ายแล้วครับเดี๋ยวต้องเซตอุปกรณ์อะไรให้เรียบร้อยก่อนครับถึงจะตั้งตกได้ครับ หมายจะเป็นลักษณะนี้ครับ อ่างใหญ่ครับ อ่างกว้างอ่างใหญ่เลยครับ งั้นผมขอเตรียมตัวไปเซตอุปกรณ์ก่อนนะครับ โอเคครับกราบสวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมพามาหมาย เดิมครับหมายจากคลิปที่แล้วนะครับหมายหมอตะกับนะครับ แต่มาครั้งนี้ครับ ผมจะตกในระยะ27นะครับตกเป็น balance นะครับ สายไม่ได้ใช้ก็จะเป็น10ปอนด์นะครับสายหน้า6ปอนด์ตะขอ 0.3 นะครับ2ตัวเลยนะครับ 0.3 หมายนี้มีสัตว์ประหลาดอยู่นะครับโอกาสโดนก็มีครับ หรืออาจจะไม่โดนเลยก็ได้นะครับ มันไม่แน่ไม่นอนครับ ครับ เดี๋ยวตอนนี้ขอเปิดด้วย27กันครับคันเดียวก่อนครับ เดี๋ยวค่อยปรับเปลี่ยนเอานะครับหน้างานเนาะครับเปลี่ยนไปเรื่อยครับ หาวิธีเอาตัวนะครับ ค่อนข้างที่จะ กินเบาเหมือนกันนะครับปลา ค่อนข้างที่กินเบาครับ อ่ะงั้นลุยเลยดีกว่าครับไม่เสียเวลาครับ มาครับนะ ระยะ27นะครับ หาตัวกันครับใส่กระชังครับประมาณตัวแรกนะครับ เดี๋ยวที่ใช้ก็จะเหมือนเดิมนะครับ ขนมปังไผ่เขียวนะครับ เดี๋ยวขนมปังแล้วก็ ลำไผ่เขียวเหมือนเดิมนะครับ ชิงสั้น ชิงสั้นผมก็จะหุ้มนะครับหุ้มเหยื่อ ชิงยาวก็จะปล่อยขนมปังอย่างเดียวเลยครับ ไม่ต้องผสมอะไรทั้งสิ้นครับใส่ไปเลยครับ โอเคครับไปลุย หมายแรกนะครับ ได้ตัวเลยไหมครับ ไม่ได้อ่อยไม่ได้อะไรนะครับ ลงปั๊บก็ใส่เลยครับ เรียบร้อยไหมครับ เรียบร้อยครับปลาตัวแรกมาแล้วครับนะ <laughs> ตัวแรกมาแล้วครับเป็นปลาหมอไทยนะครับ หมอไทยนะครับตัวแรกครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ ให้มันเป็นปลาหมานนะครับ ขอได้ใส่กระชังก่อนก็ยังดีครับ หมอไทยครับ ลงกระชังแล้วครับ หมอไทย วันนี้ยิงยาวๆครับ2 7กับ36 2ระยะเนี่ยแหละครับคงไม่ไกลกว่านั้นแล้วครับ กดครับ กดครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับมาแล้วครับนะ หมอตะกลับนะครับ หมอตะกลับมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ4 นิ้วนะครับ ตัวต่อไปต้องตามมาเรื่อยนะครับ เรียบร้อยครับ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ อุ้ยหลุดครับ ตัวนี้เมื่อกี้หมอตัวใหญ่นะครับแต่หลุด กดครับ ยก เรียบร้อยครับ โอ้โหหมอไทยครับตัวนี้ จะเป็นหมอไทยนะครับ เก็บแต้มไปเรื่อยครับ เรียบร้อยครับ มาแล้วนะครับ นี่ครับนะเป็นปลาหมอตะกับนะครับ มีการนะครับ เหยื่อค่อยๆลอยตัวขึ้นนะครับเหยื่อค่อยละลายนะครับ ยกครับ กด เรียบร้อยครับ มาอีกแต้มแล้วครับ มาเรื่อยนะครับ สนุกครับวันนี้ ยกเยอะครับยกเยอะครับ กดครับ ตัวนี้เป็นหมอไทยนะครับ หมอท้องนาครับ หมอท้องนานะครับ กด เรียบร้อยแล้วครับ อุ้ย หลุดครับนะ กดโอ้ยโอ้ย ดูก็ทำ เรียบร้อย นี่ครับ กินเบาจริงๆครับเบามากครับ กดเรียบร้อยครับ โอ้ย นี่ครับ กินเบาจริงครับ หรือว่าตัวมันเล็กด้วยครับเลยทำให้กินเบา เกี่ยวไหมนะ ยกครับ ยก เรียบร้อยครับ นี่ครับ มาแล้วครับ กดครับเรียบร้อยครับ ใช้ได้จริงๆครับ <coughs> ใหญ่นะครับ กดครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับนะ ยกเลยเหรอกินเลยเหรอหรือยังไง กินเลยครับ กินเลยครับ ปลาหมอนะครับ หมอตะกรับครับไซส์สวยเลยครับ ไซส์สวยเลยนะ มาครับ ผมเปลี่ยนเป็นระยะ36แล้วนะครับ27รู้สึกว่ามันกินเบามากนะครับไม่รู้ปลาอะไร แล้วก็ไม่โดนของใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวลองขึ้นเป็น36ดูนะครับ ยกครับยก โดนแล้วครับ โอ้โห เป็นไส้ตันครับนะ กินเบามากครับไม่รู้จะเบาไปไหนฮะ กินเบาจริงๆครับนะ มีการนะครับ กดเรียบร้อยครับ หมอตะกลับครับ นี่ครับนะ กินเบาจริงครับ โอ้ย โอ้กินเบาจริงครับ เรียบร้อยครับ นะดูมันกินดิครับ ไม่รู้จะเห็นทุ่นเปล่าครับผมจะลองซูมทุ่นให้ดูนะครับ มันกินเบามากครับ ขอให้สุดสายเลยครับ งานนี้ผมควรต้องล้างครับ ล้างปลากินนะครับไม่ได้ล้างปลาเกี่ยว คุณเซ็ตตัวครับ กดครับเรียบร้อยครับ โอ้โหนะ นะครับ ไส้ตันยังกินเบาครับ หมดคำจะพูดเลยครับ พี่ ไม่ทันนะ จุดเดียวกับวัดแล้วครับ ยก เรียบร้อยครับ โอ้โหไส้ตันครับ มาอีกแต้มแล้วครับ โอ้ งานนี้ใส่จะหมานไส้ตันครับ มีการครับมีการครับยังไงครับ ยังไงครับ เรียบร้อยครับ ก็ไม่รอดครับ หมอตะกลับนะครับ นี่นะครับหมอตะกลับนะครับ ไซส์ที่สวยนะครับ ต่อครับ มีการครับยกครับ เรียบร้อยครับ ไส้ตันนะครับ นี่ครับนะ ตัวนี้เป็นไส้ตันอีกแล้วนะครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ ขอให้สุดสายนะครับ เมื่อมันกินเบา กดเรียบร้อยครับ หมอตะกลับนะครับ นี่ครับนะ <coughs> ย้อนสุดสายนะครับ เดี๋ยวรอทุนเซ็ตตัวนะครับ เรียบร้อยครับอุ้ย หลุดครับ มีอาการแล้วครับโอ้ อะไรอะครับนะ น้าเห็นอะไรไหม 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 โอ้ย หนูของใหญ่แล้วครับ เป็นปลาหมอตะกับนะครับ ต่อครับนะ เดินนะครับเดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว หมอตะกลับครับ ไปโดนของใหญ่เหรอครับวันนี้ครับ นี่ครับ หมอตะกลับ ต่อครับ ทางสักตัวนึง สองทางครับ สองทางครับ สองทางกับตะเพียนเลยครับงานนี้ หมายเรียบร้อยแล้วครับตะเพียน เฮ้ยเชฟ เนี่ยครับไซส์ นี้สวยนะครับ ตัวใหญ่เลยครับนะ โอเคครับ โอเคครับนะฮะ วันนี้ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับมาหาปลาหมอตะกรับครับก็ถือว่าได้ครับ ยังไงก็ช่วงนี้เข้าช่วงสู่เทศกาลนะครับสงกรานต์แล้วนะครับ นะเดินทางก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับหาครอบครัวนะครับ คลิปวันนี้จะอาจจะไม่โดนของใหญ่เลยนะครับ เราลุ้นอยู่เหมือนกันครับว่าจะโดนไหมให้อานาได้รับชมไหมครับ นี่ก็ท้ายคลิปอานาก็อย่าลืม คลิปปลารวมนะครับท้ายคลิปนะครับอยู่ช่วงปลารวมนะครับ วันนี้สนุกครับ หมายก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อย่างที่น้าเห็นด้านหลังเลยครับ ไงก็นาก็อย่าลืมกด Subscribe กดแจ้งเตือนไว้ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิป ต่อไปนะครับ โอกาสหน้าถ้าไปที่ไหนยังไงก็ได้รับชมคลิปของผมนะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณนานะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับผมขอบคุณนานะครับ โอเคครับนะ หมายสวยอย่างนี้ครับแต่ปลากินเคี้ยวเคี้ยวนะครับ ดูปลารวมของวันนี้ดีกว่าครับ เพราะว่ามันจะหมานนะครับ แต่ก็ประสบความสำเร็จนะครับตั้งใจจะหาปลาหมอตะกรับนะครับ รอชมครับ ได้ที่กี่ตัวกี่แต้มครับ นะครับนะ หมอตะกรับก็ได้ไปเยอะอยู่ครับ วันนี้จะไปย่างครับ โอเคครับ นี่ก็ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณครับหมายสวยครับอีกหมายหนึ่งนะครับ